เหมือนแอปเปิลมันยางตลาดเขมราฐ คือคือเนาะกระเป๋า
ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ครับวันนี้ก็หน้าที่ของชมรมร้องเล่นเต้นรำนะครับ เราก็อยู่ด้วยกันมานาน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  สิบเอ็ดปีนะ ครับพร้อมแล้วนะครับ
วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศดีรุ่นอยู่ค่ะเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ฝนตกเลยค่ะพี่น้อง ฝนตกขอดเกือบจะโมงเนาะเกือบ เกือบเที่ยง โอ้ยตกใจนำอยู่กันนำอยู่ อย่าตกเด้อพอตกแล้วขนอนวันเสาร์พอจะตกหลุด
บรรยากาศ ของตลาดเขมราฐ
ให้พี่ให้น้องเฮาให้ผู้ค้าทั้งหลาย
บรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ครับ
นะคะให้เพิ่นได้ค้าได้ขายนะคะพุละ
อากาศดีเย็นสบายครับพี่น้องครับบรรยากาศของตลาดเขมราฐ
หกทุ่มจังตกเที่ยงคืนค่อยตกนะคะช่วงนี้ก็ให้เป็นประกอบการพ่อค้าแม่ขายทุกเจ้าทุกร้านอร่อย
อุบลราชธานีครับ
แข่งเรือไม่เจอกันอีก
เจอกันดีไปฟังเขาทุกมือ ไปฟังพิธีกรทุกมือทุกมือเออว่าอะไรก็ไปบีบเสียเศร้าบาทเออเทละเศร้า